สวัสดีครับ ก็หลังจากที่รอคอยมานานนะครับสำหรับการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของ Wi-Fi Display Sharer นะฮะให้ให้รองรับกับตัว iOS เก้า นะครับ โอเค ก็มาเริ่มกันเลยครับ วิธีอัปเดตนะครับเฟิร์มแวร์นะฮะ ก็คืออันดับแรกนะครับ ให้เข้าไปที่ตั้งค่านะฮะ แล้วก็ เข้าไปที่ตรง Wi-Fi นะฮะ เปลี่ยนนะฮะเป็นดูจากหน้าจอโทรทัศน์นะครับ อ่า มันจะมีตัวชื่ออยู่นะฮะ ไอ ดี นะฮะ พี ที วี อี อี สอง อี นะฮะ เราก็เลือกนะฮะ Wi-Fi เป็น โอเค พอเรียบร้อยก็กดปุ่ม Home ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็คราวนี้เปิดเบราว์เซอร์ Safari ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ ตรงหน้าจอทีวีนะฮะ สังเกตดูจะมีคำว่า ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองห้าสี่ นะฮะ พิมพ์เสร็จแล้วผมก็กด Go เข้าไปปุ๊บ โอเค มันจะขึ้นที่มือถือมันจะขึ้นเป็นแอป AirFun ขึ้นมานะฮะ เรากดไปที่ตัวฟันเฟืองนะครับ โอเค เสร็จนะครับ ให้เราคลิกไปที่ Wi-Fi Connection นะครับ แท็บไปที่ Wi-Fi Connection นะครับ โอเค มันจะ search หาสัญญาณตัวเราเตอร์ที่บ้านเรานะครับ อ่า อย่างของผมเนี่ยเป็น ASUS นะฮะ ผมก็แท็บไปที่ ASUS พอมันขึ้นช่องนี้ขึ้นมานะฮะ ให้เราใส่ password เราเตอร์ของเรานะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็กด submit นะฮะ มันจะขึ้นมาให้กดโอเคอีกทีหนึ่ง แล้วก็แท็บโอเคเข้าไป ปั๊บ โอเค สังเกตที่หน้าจอโทรทัศน์นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อสำเร็จเนี่ย มันจะขึ้นคำว่า เอ พี ASUS ขึ้นมานะครับ ที่หน้าจอนะฮะ แล้วก็ตัว ไอ พี ที่เป็น หนึ่งหก อ่า หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด มันจะเปลี่ยนนะฮะ เป็นตามที่เห็นในในทีวีนะครับ โอเค พอตรงนี้เสร็จนะครับ ให้เรากดปุ่ม Home ทีหนึ่งแล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่าหรือว่า Setting อีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้ให้เรามาเชื่อมต่อเราเตอร์ที่เราใช้อยู่ปกตินะฮะ ก็คือตัว ASUS ตัวนี้ปุ๊บ แท็บเข้าไปเสร็จนะฮะ เรียบร้อย แล้วก็เปิด Safari ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ คราวนี้เปลี่ยนนะฮะ ไอ พี ตรง ยู อาร์ แอล มาตรงนี้นะครับ จาก หนึ่งห้าเก้าจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าเก้าจุดสองห้าสี่ เมื่อกี้นะฮะ เปลี่ยนเป็นตามหน้าจอโทรทัศน์นะฮะ ก็คือของผมจะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นะครับ โอเค พอเสร็จแล้วเราก็กด go เลยครับ มันก็จะขึ้นมาตัวเหมือนเดิมนะฮะ ตรงรูปฟันเฟือง ให้เราแท็บที่รูปฟันเฟืองอีกทีหนึ่งครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ โอเค ไม่ต้องเลื่อนก็ได้ฮะ มันจะบรรทัดสุดท้ายนะฮะ มันจะมีนับจากบรรทัดสุดท้ายขึ้นมา สาม บรรทัดนะฮะ ไอ้สี่บรรทัดนะฮะ ดาวน์โหลด install นะฮะ ให้เราแท็บตรงนี้เลยครับ ดาวน์โหลด install ปุ๊บ โอเค ตรงหน้าจอ iPhone ก็จะขึ้นว่า new version เนี่ยเป็นจุดศูนย์แปด นะครับ โอเค ให้เรากดโอเคทีนึงปั๊บ สังเกตหน้าจอทีวีก็จะเปลี่ยนนะฮะ อ่า เป็นการดาวน์โหลด แค่นี้ครับ ถ้าเสร็จแล้วก็รีเซ็ตเครื่องทีหนึ่งนะครับ ก็ใช้ได้แล้วครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็ให้กดไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ โอเค หน้าจอทีวีมันก็จะเปลี่ยนนะครับ ให้เราเลื่อนไปที่ System นะครับ โอเค แล้วก็กดโอเค ตรง iPhone นะครับ โอเค แล้วเราก็เลื่อนลงมาฮะ เห็นไหมฮะ มันจะมีออนไลน์อัปเดตนะครับ ให้เราแท็บลงมานะฮะ โอเค แล้วก็กดโอเคเข้าไปครับ มันจะขึ้นมาในอัปเดตตัวนี้นะฮะ กดโอเคครั้งนึงครับ หลังจากนั้นก็รอนะครับ ให้มันอัปเดตให้เสร็จ โอเค วิธีที่สองก็ตามนี้ครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ หลังจากอัปเดตเรียบร้อยนะฮะ ด้านมุมให้สังเกตที่มุมขวาด้านล่างนะฮะ จะขึ้น วี แปดจุดศูนย์แปด นะครับ เป็นเวอร์ชันมันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะฮะ ว่ามันใช้ได้หรือยังนะครับ โอเค ก็ไปที่ Control Center นะครับ สไลด์ขึ้นข้างบนนะฮะ โอเค มันจะเห็นแล้วนะฮะ ตัวสังเกตหน้าจอมือถือนะฮะ จะขึ้นเป็นชื่อ พี ที วี นะฮะ ลองแท็บเข้าไปดูนะครับ อ่า ผมติ๊กสะท้อนนะ ตอนแรกมันจะอยู่อย่างนี้นะฮะ ให้เราติ๊กตรงนี้นะฮะ เห็นการสะท้อนแล้วนะครับ โอเค ก็กดปึ๊บสะท้อน กดเสร็จสิ้นนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ก็ใช้งานได้ปกติครับผม ก็ต้องขออภัยทุกๆท่านนะฮะ ที่อัปเดตให้ล่าช้านะครับ โอเค ก็ขอให้มีความสุขกับการใช้งานครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ